สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระ สมเด็จบางขุนพรหมกุกใหม่ พิมพ์อกครุฑว่าวจุฬากันครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูแบบง่ายๆนะครับ การเรียนรู้ทักษะ ฝึก ขั้นพื้นฐานนะครับ ส่วนใครที่ดูพระสมเด็จเป็นอยู่แล้วก็เป็นการเรียนรู้แม่พิมพ์ไปนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่เนี่ยจะยากหน่อยสำหรับถ้าจะ เริ่มต้นที่การศึกษาแม่พิมพ์ เพราะว่า เราจำแม่พิมพ์ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ และไม่รู้ว่าพระสมเด็จเนี่ยท่านสร้างไว้ทั้งหมดกี่แบบกี่แม่พิมพ์นะครับ เฉพาะพิมพ์นี้ ที่ผมเจอเนี่ยมีด้วยกัน2บล็อกนะครับ มันมี อีกบล็อกหนึ่งคือบล็อกมีหู นะครับบล็อกมีหู บล็อกไม่มีหูนะครับบล็อกนี้เรียกเป็นแม่พิมพ์ว่าวจุฬานะครับว่าวจุฬา มันจะมีเป็นบล็อกที่มีเส้นผ้าทิพย์กับบล็อกไม่มีเส้นผ้าทิพย์แล้วก็บล็อกแบบมีเส้นผ้าทิพย์มีหู แล้วก็บล็อกแบบไม่มีเส้นผ้าทิพย์มีหู เห็นไหมฮะแค่แม่พิมพ์นี้ก็ยังมีตั้งหลายแบบ เพราะนั้นการเรียนรู้นะครับ มันถ้าเริ่มต้นที่แม่พิมพ์เนี่ยคนที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยจะงงแล้วก็จะสับสน แต่ถ้าทุกคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในการดูธรรมชาติความเก่าของเขานะครับ ไม่ยากนะครับ ศึกษาเนื้อหาธรรมชาติความเก่าไม่ว่าคุณจะเห็นพระขี่พิมพ์ เห็นพระขี่แบบ เห็นพระขี่บล็อกนะครับ คุณศึกษาที่ธรรมชาติความเก่า แค่จุดนี้เพียงอย่างเดียวนะครับ มันจะทำให้คุณเชี่ยวชาญได้ พัฒนาความรู้ของตัวเองเพิ่มขึ้นได้ตลอดนะครับ เพราะนั้นการเรียนรู้พวกนี้นะครับ มันมีทาง เรียนรู้ได้หลายทาง อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเดินเส้นทางไหน เดินเส้นทางเกี่ยวกับพระแท้ แต่ไม่ได้เข้ากลุ่มกับเขาเนี่ย เราก็จะเป็นลักษณะเป็นพวกนอกกลุ่มเขานะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องการยอมรับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูแบบพื้นฐานนะครับ เป็นแบบเริ่มต้นทุกอย่างนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเขียนเป็นตอนแรกนะครับสำหรับแม่พิมพ์นี้นะครับ แม่พิมพ์นี้ยังมีพระเนี่ยหลายสภาพแล้วก็หลายแบบ อันนี้เป็นพระที่ติดกันจากในกุนะครับ ผมไม่ได้เอากาวมาติดกันนะครับเขาติดของเขาเองนะครับ วิธีการเรียนรู้หรือวิธีการสังเกตเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ง่าย คุณต้องเห็นของแท้และของจริงด้วยนะครับ แต่พระแบบนี้ผมบอกให้เลยนะครับ ว่าโอกาสที่คุณจะพบเจอเนี่ย มันมีแค่ 0.01% นะครับ มันยากนะครับ เพราะว่าคุณจะไปเดินสนามพระเพื่อจะไปหาพระแบบนี้นะครับ ไม่มีนะครับ คุณจะต้องไปตามคนที่เขาเก็บพระแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับบ้านคนที่มีฐานะคนรวย และพระที่อยู่กับคนพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ขายนะครับ เขาจะไม่ขาย ถึงขายก็ราคาก็จะแพง นะครับ ตรงนี้ลำบากนะครับ เราต้องเข้าไปสนิทกับเขานิดนึงนะครับ ขอความรู้ด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วเราไปอวดความรู้ใส่เขาเนี่ย จบนะครับ ความรู้จบพระที่คุณจะได้เนี่ยเขาก็ไม่ขายให้คุณแน่นอนถึงเขาจะขายเขาก็ตั้งราคาแพงการศึกษาพระสมเด็จถ้าเราทำตัวให้ต่ำนะครับคุณจะได้ของดีของแท้นะครับมีคนที่เขาอยากจะสอนหรืออยากจะพูดหรืออยากจะเล่าอะไรดีๆเกี่ยวกับพระสมเด็จให้เราฟังเยอะแยะถ้าเราทำตัวติดดินนะครับทีนี้เรามาดูธรรมชาติความเก่าของเขานะครับดูร่องรอยการติดเอกลักษณ์ของรอยที่เขาติดเห็นไหมฮะรอยที่เขาติดเกิดจากการเชื่อมกันระหว่างคาบ พระสององค์เขาเชื่อมติดกันเห็นไหมฮะเขาจะมีช่องว่างอยู่แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาจะติดกันเป็นลักษณะเป็นกาวนะครับเห็นไหมฮะเขาจะมีรอยเผยอเนี่ย จุดเรียนรู้พวกนี้นะครับคุณจะต้องศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของคุณเอง เห็นไหมอันนี้เป็นคราบที่เขาเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติความเก่าของเขาที่เขาสร้างผิวหรือสร้างคราบขึ้นมามีระยะเวลายาวนานฝ่า 80 ปีหรือประมาณเกือบ100 ปีที่อยู่ในกุนะครับออกมานอกกุก็ประมาณ63 ปีแล้วนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมเห็นไหมแม่พิมพ์ถ้าเราศึกษาแม่พิมพ์นะครับการศึกษาแม่พิมพ์กับการชี้ตำหนิหรือการสอนให้ดูตำหนิ อันนี้จะคน ละประเด็นกันนะครับเพราะนั้นการที่เซียนพระออกมาสอนนะครับเขาจะสอนแค่ชี้จุดหรือชี้ตำหนิให้ทุกคนได้เรียนรู้แต่เขาไม่ได้สอนให้คุณวิธีการดูสังเกตแม่พิมพ์อย่างถูกต้องเหมือนกับการอ่านลายมือเห็นไหมการดูนะครับสิ่งแรกที่ผมสอนก็พื้นฐานเดิมนะครับเริ่มต้นที่เส้นซุ้มนะครับคุณดูเส้นซุ้มของพระพิมพ์นี้เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นแบบไหน จุดสังเกตง่ายๆนะครับถ้าคุณยังจำรูปพรรณสันฐานของเส้นซุ้มไม่ได้นะครับให้คุณจำพื้นที่ที่อยู่ นอกซุ้มนะครับทั้งหมดนะครับให้เป็นพื้นที่อีกแอเรียนึงนะครับที่คุณจะต้องมองสังเกต แล้วก็ระยะห่างของรอยตัดเนี่ย พระนี้เป็นพระตัดนอกพิมพ์นะครับเขาจะเป็นเขาจะกดพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็มาเอามาตัดด้านนอกเขาเรียกว่าพระตัดนอกพิมพ์ส่วนพระตัดในพิมพ์ก็เป็นยุคสมัยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเห็นไหมที่เขาจะมีการตัดเราไม่ต้องใช้มีดหรือใช้อะไรมาตัดเหมือนกับคนในยุคก่อนอันนี้คือวัฒนาการของพระผงนะครับทีนี้พื้นที่ด้านนอกเนี่ยจะมีระยะห่างเห็นไหมพิมพ์นี้เนี่ยเขาจะมีระยะห่างประมาณถ้าเรามองอันนี้ก็ประมาณสักหนึ่งก้านไม้จิ้มฟันเห็นไหมครับเราก็จะวัดมันก็จะมีเกินมานิดหน่อย เห็นไหมครับอันนี้ประมาณ1ครึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยคุณสังเกตประมาณกะด้วยสายตานะครับคุณไม่ต้องใช้อะไรมาวัดหรอกครับแค่กะดูนะครับพื้นที่ด้านนี้เห็นไหมฮะด้านบนเขาจะมีพื้นที่สูง ตรงนี้เขาจะมีพื้นที่ สูงกว่า หรือว่าเยอะกว่าขอบข้างอันนี้จะเป็นพิมพ์อกครุฑว่าวจุฬาซึ่งแตกต่างจากพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่เขาจะมีพื้นที่ด้านนี้เขาจะมีอยู่ประมาณเท่านี้ เห็นไหมฮะไอ้ตรงที่ผม บังเอาไม้บังไว้เนี่ยขอให้มองว่าเป็นรอยตัดนะครับเห็นไหมเขาจะมีเป็นแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้เขาจะมีลักษณะพื้นที่เนี่ยแคบคือเขาจะตัดเส้นขอบเส้นซุ้มเลยแต่อันเนี้ยไม่ใช่อันนี้คุณพอเรียนรู้เนี่ยพอคุณเริ่มต้นจับหลัก ศึกษาแบบนี้ได้แล้วถ้าคุณยังศึกษาแม่พิมพ์เนี่ยคุณต้องใช้หลักความรู้ตรงนี้นะครับเอามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็เอามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาสังเกตดูแล้วก็พื้นที่ด้านนอกคุณเห็นแล้วคุณก็มาดูพื้นที่ด้านในของเขาก็จะเป็นสัดส่วนถูกต้องนะครับให้สังเกตที่พระพักตร์พระเกศนะครับพระเกศเนี่ยเขาจะวิ่งชนซุ้มตลอดนะครับเขาจะมีเกศเป็นเกศยาวเกศอ้วนเกศปี เกศอ้วนก็คือเกศปีนะครับเกศเรียวเล็กแล้วมันจะมีเอียงซ้ายเอียงขวาบิดงอพวกนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของช่าง พระพักตร์นะครับพระพักตร์ก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายกับผลของมะตูมนะครับผลมะตูมถ้าคุณไม่เคยเห็นผลมะตูมก็ลอง search ดูใน Google ดูนะครับแล้วก็บางสิ่งที่คุณจะต้องสังเกตต่อมาก็คือเส้นคอนะครับพิมพ์นี้มีเส้นคอหรือไม่มีเส้นคอก็ต้องจะเรียนรู้เหมือนกับเรียนรู้พิมพ์ใหญ่ อกเขานะครับการแกะหน้าอกอกก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับอกครุฑเห็นไหมมันก็เลยเป็นที่มาของแม่พิมพ์นะครับว่าอกเขาจะนูนยกสูง ตั้งขึ้นมาเห็นไหมฮะเขาจะเรียกเป็นพิมพ์อกครุฑแขนลักษณะเนี่ยเขาจะโค้งเหมือนคล้ายกับว่าวจุฬาจึงเป็นที่มาของแม่พิมพ์อกครุฑว่าวจุฬาเห็นไหมฮะอันนี้พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่ไม่มีเส้นพาดทิศเห็นไหมครับก็จะมีลักษณะเป็นคาบคลุมอยู่ทั้งหมดเลยฐานด้านล่างเนี่ยเขาจะไม่มีเส้นซุ้มปิดเหมือนกับพิมพ์อื่นๆอันนี้คือเอกลักษณ์ของพระอกครุฑ ทุกพิมพ์ทุกบล็อกนะครับจำไว้เลยนะครับอันนี้คือการเรียนรู้แม่พิมพ์ทีนี้การดูรายละเอียดหรือปีกย่อยเนี่ยถ้าคุณดูสังเกตตรงนี้คุณจะรู้ว่าตรงนี้เขาจะมีลักษณะสูงกว่าด้านนี้ต่ำกว่าอันนี้คือการแกะของแม่พิมพ์ที่จะต้องอ่านลายมือตรงนี้ให้ออกคือต้องสังเกตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณดูพิมพ์อย่างเดียวแล้วคุณไม่ได้สังเกตตรงบริเวณขอบข้าง ถ้าการเรียนรู้นะครับถ้าคุณรู้มากกว่าเซียนหรือรู้มากกว่าตำราเนี่ยจุดสังเกตในตำราเขาไม่ได้เขียนรายละเอียดบอกพูดถึงเหมือนแบบให้คุณเห็นภาพแบบ 100% เหมือนกับที่ผมสอนในไลฟ์สดนี้นะครับ การเรียนรู้แบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเก็บข้อมูลหรือเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูที่ โครงสร้างของผิวหรือโครงสร้างของคราบ การเกิดคราบกุเห็นไหมเราก็จะเห็นธรรมชาติของเขามีการงอกให้ดูคราบเม็ดผดเป็นหลักเห็นไหมครับคราบพวกนี้ของปลอมไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้พื้นที่ทุกอย่างที่ผมสอนนะครับจุดสังเกต หลักๆที่คุณจะต้องจำพวกนี้นะครับ แรกๆนะครับคุณฟังอย่างเดียวนะครับแล้วก็มองภาพแล้วก็คิดตาม ไปด้วยนะครับว่าพระแท้เขาจะต้องมีผิวแบบนี้มีคราบแบบนี้มีธรรมชาติมีคราบเม็ดผดแบบนี้คุณก็ดูพระของตัวเองที่คุณเก็บสะสมมานะครับว่ามีคราบแบบนี้ไหมมีธรรมชาติความเก่าแบบนี้ไหมพิมพ์ทรงมีลักษณะแบบตรงที่ผมอธิบายไหมตามรูปนี้ไหมอันนี้เป็นพิมพ์อีกหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับวันนี้ก็จะขอไม่กล่าวถึงนะครับจะอธิบายแค่เฉพาะพิมพ์อกครุฑว่าวจุฬานะครับทีนี้เรามาดูอีกบล็อกหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกที่มีเส้นผ้าทิพย์ เห็นไหมฮะ เขามีเส้นผ้าทิพย์กับไม่มีเส้นผ้าทิพย์ก็คือขีดตรงหน้าตักเห็นไหมครับรายละเอียดของตรงจุดอื่นๆก็จะมีลักษณะคล้ายกันนะครับการแกะเห็นไหมพระเกศเขาจะมีลักษณะเอียงบิดมาทางขวามือขององค์พระซ้ายมือเรา เห็นไหมฮะเส้นคอมีปรากฏลางๆหรือว่าเห็น ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็มีเห็นไหมฮะหน้าอกก็จะเป็นลักษณะอกนูนแขนก็จะมีการลักษณะแกะกลางออกแล้วก็มีหักศอก นะครับหักศอกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะไม่มีการหักศอก นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์หรือรายละเอียดของพิมพ์นี้นะครับคุณจะต้องสังเกตดูนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีการหักศอกแต่ฝั่งนี้เนี่ยเขาไม่หักศอกอันนี้แหละคือคุณจะต้องอ่านลายมือนะครับอ่านลายมืออ่านรายละเอียดของช่างในยุคสมัยสมเด็จโตท่านให้เข้าใจเห็นไหมฮะและจะมองดูว่าสวยเห็นไหมฮะหักศอกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะมีลักษณะ แบบโค้ง โค้งมนๆไม่มีการหักศอก แล้วก็วางแล้วก็จะไม่มีเส้นชายจีวรเห็นไหมครับมันก็จะมีลักษณะการโค้งของหัวเข่าแล้วก็เข่าข้างเนี่ยจะยกสูงเห็นไหมฮะด้านนี้จะยกสูงกว่าด้านนี้ซึ่งสวนทางกับพระพิมพ์ใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีเส้นผ้าทิพย์เนี่ยเป็นเส้นบางๆเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับว่าการ สังเกตเรียนรู้เนี่ย คุณส่งไปแค่เห็นผิวเขาเนี่ยแค่นี้ก็บอกแล้วแยกถึงความเก๊แท้ได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับผมไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเลยนะครับเห็นเนื้อของเขาเห็นปูนเห็นการงอกของคราบของน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมฮะพวกนี้เกิดจากธรรมชาติล้วนๆนะครับไม่ได้เป็นฝีมือมนุษย์เห็นไหมฮะพวกนี้แหละสิ่งนี้คุณจะต้องเห็นแล้วก็สังเกตเรียนรู้แล้วก็จดจำไว้นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับมีในตำราบันทึกจดไว้ด้วยนะครับแต่เป็นตำราเล่มเก่าถือว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้อ่านหรือว่าไม่ค่อยได้เปิดเจอเซียนก็ไม่ได้นำมาเผยแพร่เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ศึกษาแม่พิมพ์นี้แบบชัดเจน 100% นะครับผมก็ถือว่ามีโอกาสได้ศึกษาพระองค์นี้ก็ถือว่าภูมิใจนิดนึงนะครับที่เราได้เรียนรู้กับสิ่งที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้เห็นไหมฮะ นี่คือความภาคภูมิใจของผมเล็กๆนะครับที่มันเกิดขึ้น จากที่เราเริ่มสะสมที่จากไม่มีพระสมเด็จเลยในชีวิตนะครับ กลับมามีพระสมเด็จแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนานะครับ ถ้าเราศึกษาเนี่ยอันนี้ผมเป็นรอยขัด ด้วยกระดาษทรายเห็นไหมครับอันนี้ผมจะขัดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยดูเนื้อดูผิวของเขาเนื้อในของเขาจะเป็นสีขาวนะครับเห็นไหมฮะเขาไม่ได้เป็นสีตรงกับตามคราบแบบนี้นะครับเนื้อในเขาเป็นสีขาว ไอ้ที่เขาเป็นคราบเนี่ยเขาเกิดจากธรรมชาติที่อยู่ในกุเป็นเวลายาวนานนะครับเขาก็จะมีการสะสมหรือเหมือนกับผ้าขาวนะครับผ้าขาวถ้าคุณเอาเก็บไว้ในตู้นะครับเขาก็มีสิทธิ์ลักษณะเป็นผ้าที่จะหมองได้นะครับอันนี้ก็ไม่ต่างกันกับผ้าขาวเห็นไหมฮะศึกษาเรียนรู้เยอะๆแล้วก็สังเกตด้วยพยายามวิเคราะห์ พระแท้นะครับพระสมเด็จแท้นะครับเขาจะมีเม็ดนะครับผิวเขานะครับอันนี้คือหลักวิธีการจำของผมนะครับให้สังเกตดูเนี่ยผิวพวกนี้เขาจะเป็นเม็ดธรรมชาติเขาจะมีการงอกของเขาขึ้นมาเม็ดเล็กเม็ดอะไรพวกนี้ยิ่งสังเกตเห็นรายละเอียดลึกขึ้นหรือว่าพินิจพิจารณาให้รอบคอบเนี่ยเขาก็จะสวยอันนี้เป็นพระที่เขาเรียกว่าถ้าผ่านการใช้เนี่ยจากจุดที่เขามีเม็ดงอกพวกนี้เขาจะแปลสภาพเป็นลักษณะผิวที่หนึบนุ่มขึ้นนะครับมันจะเห็นความสวยงามของเนื้อได้อย่างชัดเจนขอบข้างเห็นไหมฮะ ขอบข้างเป็นรอยตัดที่มีลักษณะเป็น คราบแล้วก็จะมีเม็ดผดเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตรงขอบข้างอันนั้นเกิดจากคราบกุนะครับคราบกุที่เขาดันตัวออกมาจากด้านในนะครับเขาจะดันออกมาทุกทิศนะครับด้านหน้าด้านบนขอบข้างนะครับ ทุกจุดเลยนะครับเขาจะดันเอาของเหลวหรือของที่เขาอยู่ข้างในที่มีความชื้นนะครับเพราะว่าพระที่อยู่ในกุเนี่ยเขาอยู่ด้วยความร้อน เห็นไหมพระนี้ถือว่าเป็นพระที่ศึกษาเรียนรู้ง่ายนะครับ ถ้าใครบอกว่าพระแบบนี้ปลอมนะครับคุณต้องถามเขาด้วยว่าคุณมีพระแท้ให้ศึกษาและเก่ากว่านี้ไหมนะครับคุณต้องถามเขาแบบนี้ นะครับแล้วคุณจะรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเราต้องมีวิธีการไล่ให้เขาจนด้วยความรู้นะครับ เขาจะอธิบายให้เราไม่ได้ นะครับเขาจะชี้แจงหรือว่าไขข้อสงสัยที่เราถามไม่ได้นั่นคือเขาไม่มีความรู้ ทีนี้เรามาดูอีกคาบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นคาบที่ผมอยากให้ทุกคนศึกษาอันนี้เป็นพระที่ขึ้นจากกุ ฝั่งเจดีย์เล็กนะครับกุฝั่งเจดีย์เล็กเนี่ยเขาจะมีลักษณะคาบค่อนข้างจะมีลักษณะเป็นของเหลวเยอะหรือว่าเป็นของที่มีลักษณะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้บางคนมองเนี่ยเหมือนคราบที่เป็นเอากาวเนี่ยมาทาไว้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนตั้งข้อสังเกตว่าไอ้คราบกาวแบบนี้นะครับทำไม ผิวของเขาเนี่ยเขาจึงมีลักษณะ เป็นคราบหรือว่าเป็นรอยเก่านะครับเป็นผิวเก่าที่มีลักษณะเป็นคราบเป็นนวลกุเห็นไหมฮะ อันนี้พระที่ผ่านการล้างนะครับแต่ล้างแล้วล้างยังไงก็แล้วแต่เขายังมีนวลกุขึ้น จุดสังเกตนะครับที่คุณจะต้องตั้งข้อ พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับเราอย่าไปฟันธงว่าไอ้ของปลอมเซียนพูดอยู่แบบนี้ของปลอมเราก็เชื่อเซียนไปแล้วนะครับแต่ คุณต้องให้เครดิตกับสิ่งที่เขาโจมตีด้วยว่าเขามีธรรมชาติความเก่าแบบนี้ยังไงเหมือนกับเราแก้ต่างให้กับสิ่งที่ตัวเราเห็นแล้วเราพิจารณาให้ลึกกว่าคนส่วนใหญ่หรือคนที่เป็นเซียนพระนะครับพระคนที่เป็นเซียนพระเนี่ยเขาไม่มองพระ นอกมือของเขาเป็นพระแท้นะครับทุกคนคุณลองสังเกตได้นะครับผมยังไม่เคยเจอคนไหนที่บอกว่าพระนอกมือเขาแท้แล้วเขาขอเช่าเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก โกหกแล้วก็ไม่จริงใจแค่นั้นเองอยากได้ของเราเนี่ยแบบนี้นะครับก็จะอยากได้ก็จะบอกว่าพระแบบนี้เขาไม่เล่นกันเพราะว่าเป็นพระไม่แท้ไม่เก่าไม่ถึงไม่ใช่อันนี้นะครับแล้วก็จะขอแลกนะครับบอกพระในตู้เนี่ยเป็นพระแท้ทั้งหมดเลยเลือกหยิบเอาได้เลยนะครับผมก็เจอแบบนี้บ่อยจนผมขี้เกียจจะมานั่งเขาเรียกว่าอะไร คุยกับคนพวกนี้นะครับมันเป็นอะไรที่คุณไม่กล้าซื้ออะครับ ไม่กล้าซื้อไม่กล้าชนแล้วก็ไม่กล้าพูดความจริงเห็นไหมฮะคราบพวกนวลกุหรือคราบที่เขาคุมอยู่ตรงผิวที่เขาบอกว่ามันเหมือนเอากาวมาทาพระพวกนี้นะครับคุณเอาไปแช่ทินเนอร์เนี่ยถ้าละลายนะครับคุณมาเอาเงิน 100,000 บาทจากผมได้เลย นะครับเพราะผมแช่แล้วนะครับผมถึงกล้าพูดกล้าท้าเดิมพันแบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ยพวกนี้เราต้องพิสูจน์นะครับเราต้องศึกษาเรียนรู้รอยกระเทาะพวกนี้ก็เช่นกันนะครับรอยกระเทาะพวกนี้นะครับเนื้อในเขาจะต้องมีลักษณะเป็นเนื้อแก่งผิวใสมันละเอียดนะครับและเขาจะเหมือนเนื้อถั่วลิสงหักจำไว้เลยนะครับพระกุ บางขุนพรหมเนี่ยเนื้อเขาจะแก่งข้างในนะครับเขาจะมีลักษณะแก่ง สวยงามอันนี้คือคราบที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แม้ผ่านการล้างมาแล้วเนี่ยผิวเขายังมีนวลกุ มีคราบพวกนี้ปรากฏให้เราเห็น เห็นไหมฮะอันนี้คือเขาเรียกคราบเกาะกันเป็นกลุ่มเหมือนคราบเม็ดไข่ปลานะครับเม็ดไข่ปลาก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆเกาะกันเป็นแพเห็นไหมฮะถ้าคุณเคยเห็นไข่ปลาที่เขาลอยอยู่ในน้ำนะครับมันก็จะเห็นเป็นเม็ดเกาะกลุ่ม กันเยอะๆเห็นไหมฮะ บางจุดก็จะมีเม็ดเห็นไหมฮะเนี่ยพวกนี้เม็ดเนี่ยปูดขึ้นมาเนี่ยเป็นธรรมชาติของเขานะครับคุณจะต้อง ฝึกเรียนรู้พวกนี้อันนี้เป็นจริงๆแล้วนะครับผมสอนสำหรับคน พวกนี้ความรู้พวกนี้ผมจะสอนสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แต่ถ้าคุณอยากเรียนแบบ advance นะครับคุณต้องมา ศึกษากับผมตัวตัวนะครับแล้วผมจะสอนเคล็ดลับบอกรายละเอียดให้คุณแบบ เข้าใจทั้งหมดนะครับ มันไม่ยากนะครับวิธีการเรียนรู้จุดสังเกตยังไงเริ่มต้นยังไงนะครับแล้วคุณจะสังเกตยังไงดูตาเปล่ายังไงว่าแท้นะครับพระสมเด็จไม่ต้องลงกล้องทุกองค์ ก็สามารถที่จะแยกพิจารณาได้นะครับถ้าคุณฝึกเรียนรู้จากกล้องแล้วนะครับคุณก็ต้องฝึกทักษะ การสังเกตด้วยตาเปล่าเหมือนกับคุณลงกล้องเสร็จปุ๊บคุณมาดูด้วยตาเปล่า ด้วยตาของคุณเองเนี่ยคุณจะรู้ว่าพระองค์นี้ถ้าขยายออกมาแล้วเราจะเห็นอะไรเพิ่มอันนี้วิธีการฝึกที่ เกิดจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับมันไม่ได้เป็นทักษะอะไรที่ผมคิดขึ้นมาแล้วเอามาพูดลอยๆเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคุณลองเอาไปทำแล้วไปสังเกตดูนะครับมันจะเป็นจริงตามที่ผมบอกทั้งหมดอันนี้เป็นคราบที่ดูยากนะครับเป็นคราบที่ดูยากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งมาเรียนรู้หน่อยเพราะว่าคราบพวกนี้เนี่ยจะมองว่าเป็นลักษณะการทำหรือว่าการสร้างขึ้นมาเองแต่พวกนี้เป็นงานของธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถที่จะไปทำรายละเอียดบนผิวพระในลักษณะแบบนี้ได้อันนี้เป็นคราบแผ่นฟองเต้าหู้นะครับที่เขาเกิดขึ้นเองคราบด้านหลังเนี่ยเกิดจากรอยที่เขาติดกันแล้วหลุดออกเห็นไหมอันนี้เราจะเห็นเนื้อของเขาเราก็จะเห็นคราบแผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยเกาะผิวบางๆเราจะเห็นเป็นคราบพวกเหมือนคล้ายกับรอยตัวหนอนด้นนะครับหรือรอยเป็นคลื่นที่เขามีลักษณะคล้ายตัวหนอนเนี่ย ขยักไปขยักมานะครับเกิดจากการไหลพอไหลเยิ้มของคราบแล้วมันเกิดจากการระเหิดคือแห้งไปนะครับแล้วเขาก็จะทิ้งคราบหรือปรากฏผิวลักษณะเป็นแบบนี้ให้เราเห็นนี่แหละคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างนะครับมันไม่ใช่เป็นฝีมือมนุษย์บางคนบอกอันนี้เป็นกาว วิธีการง่ายๆนะครับผมท้าเดิมพันถ้าแบบนี้กาวผมเอาไปจุ่มทินเนอร์ถ้าเขาละลายนะครับผมยินดีจ่ายให้ 100,000 บาทแต่ถ้าเขาไม่ละลายหรือว่าไม่มีปฏิกิริยาคุณยินดีจะรับผิดชอบ สิ่งที่คุณพูดหรือเปล่านะครับไม่มีใครกล้ารับผิดชอบสิ่งตรงนี้นะครับ แม้กระทั่งเซียนพระก็เถอะนะครับเขาไม่กล้ามาทดสอบกับเรานะครับแม้กระทั่งเรื่องสาบานเขายังไม่กล้านะครับ ทุกคราบพวกนี้เกิดจากคราบของหินปูนทั้งหมดนะครับไม่ได้เกิดจากคราบอะไร จากภายนอกเลยนะครับมันเกิดจากการสร้างตัวของเขานะครับเริ่มต้นจากการเกิดเป็นคราบตะกันปูนที่เกาะผิวบางๆที่เรียนทั่วไปเรียกคราบว่าแป้งโรยพิมพ์นะครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นตะกันของปูนนะครับพอระยะเวลาที่อยู่ในกู่เนี่ยคุณลองวางพระนิ่งๆไว้ประมาณสัก80 ปี 90 ปีนะครับ และคุณมาดูเหมือนกันนะครับคุณสร้างพระใหม่ๆเนี่ยตอนนี้คนสร้างเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะครับเราเป็นผู้รับช่วงต่อหรือเป็นผู้ที่เป็นทายาทรับช่วงตรงนี้เราก็จะต้องศึกษาพัฒนาแล้วก็เรียนรู้จากคนที่เป็นพระสมเด็จ มาก่อนแล้วนะครับเราก็เรียนรู้ต่อๆกันมานะครับเราไม่ใช่เรียนรู้แบบเอาความรู้ที่ตัวเองคิดมโนไปเองผมไม่ได้คิดเรียนรู้มโนไปเองแล้วผมก็ไม่ได้หาพระในลักษณะแบบนี้นะครับว่า พระแบบนี้มันไม่ได้มีตามแผงหรือในสนามหรืออยู่ทั่วไปคุณต้องรู้แหล่งว่าพระองค์นี้ขึ้นจากไหนนะครับแล้วในยุคสมัยนั้นเนี่ยใครเป็นผู้ครอบครองไปหรือได้ไปเยอะจอมพลประภาสจารุเสถียรเนี่ยท่านไปเปิดกุท่านก็ได้พระอันนี้ไปเหมือนกันท่านก็เอาพระเนี่ยไปไว้ที่ลำปางที่บ้านจันทร์สองล่าของท่านนะครับคนลำปางเขาก็จะรู้ดีนะครับว่าพระที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นพระสมเด็จเวลามีงานกฐินมีอะไรทุกคนก็จะได้แจกพระแบบนี้ผมบอกว่าคนที่เช่าพระแบบนี้ไปคุณลองไปสวดมนต์ให้ครบ7 คืนดีครับมีคนเคยไปสวดท้าทายผมนะครับเขาสวดเนี่ย ไม่ถึง7 คืนเขาบอกว่าเขารู้แล้ว นะครับเข้าใจแล้วเขาก็ ขอโทษผม นะครับที่ พูดจะปรามาสไป อันนี้แหละคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องพิจารณาหรือว่าพิสูจน์เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ผมแค่เป็นผู้ชี้แนะนะครับคุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อไอ้ตรงนี้มันสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับผมไม่ต้องการให้ทุกคำพูดของผมเนี่ยมันทุกคนเชื่อหรอกนะครับทุกคนจะต้องพิจารณาด้วยตัวของตัวเอง คือทุกคนมีสติมีปัญญามีความรู้นะครับพิจารณาได้เองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งที่ มีคราบลักษณะแบบนี้อันนี้ผมลอกผิวของเขาลอกคราบนะครับเราลอกเอาคราบสีน้ำตาลเนี่ยออกนะครับลอกออกประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อให้เห็นด้านหน้าขององค์พระนะครับ เราก็จะเห็นสภาพเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะเราลอกออกมาแล้วเนี่ยเขายังมีคราบที่ยัง ซ้อนกันอยู่อีก ตรงนี้นะครับบอกถึงความเก่าของเขานะครับอายุของเขาการเวลาเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดทั้งสิ้นเลยนะครับต่อไปเซียนพระที่เขามองพระแบบนี้ปลอมเนี่ยพวกเซียนพวกนี้ก็จะวิบัติไปเองนะครับเพราะว่าพระเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มี พุทธคุณนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับใครทำกรรมเอาไว้เกี่ยวกับสมเด็จโตหรือพระที่สมเด็จโตท่านสร้างพวกนี้นะครับเขาจะได้รับผลกรรมของเขาทุกคนนะครับคือพวกนี้เขาจะวิบัติชิบหายนะครับแล้วก็จะอันตรธานหายไปจากวงการพระเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แช่งนะครับผมพูดจาก ประสบการณ์นะครับแล้วให้ทุกคนเชื่อในเรื่องกฎของกรรมนะครับกรรมคือการกระทำนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะครับทุกอย่างคุณเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนะครับไม่มีใครรับผลแทนคุณได้นะครับคือคุณพิเศษของพระสมเด็จพระสมเด็จเขามีมูลค่าทางจิตใจนะครับเวลาเรามีพระติดตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีพลังพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ
วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจสวัสดีครับ